อัปเดตข้อมูลข่าวสารข่าวดีครับพี่น้องชาวนาตอนนี้ธกสให้กู้รายละบ่เกิน สามแสน ดอกเบี้ยฟรีห้าเดือน สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเจ้าให้ชาวนาทุกท่านพบกับกับผมทิดเกียรติ พาม่วน มื้อนี้ก็มาพบกับสาระข่าวสารและสิทธิประโยชน์ต่างๆของพี่น้องเกษตรกรเจ้าให้ชาวนาคือเก่าครับ พี่น้องครับคลิปนี้เจอกันนะครับในช่วงเช้าของวันศุกร์ที่สี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามกับผมก็จะมีข้อมูลเนื้อหาข่าวมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่า ซึ่งมื้อนี้นะครับหลายพื้นที่หลายอำเภอหลายจังหวัดนะครับก็ได้รับเงินกันไปแล้วสำหรับเงินช่วยเหลือพี่น้องชาวนาเฮารายละห้าร้อยบาทโดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องทางภาคอีสานตอนล่างนะครับรวมถึงตัวกับผมเองก็ได้รับแล้วนะครับสำหรับเงินช่วยเหลือรายละห้าร้อยบาท ส่วนพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะครับยังบ่ได้รับนะครับก็ต้องรอลุ้นอีกมื้ออื่นนะครับเพราะว่าทางธกสเพิ่นสิมีการทยอยโอนจ่ายให้แล้วเสร็จภายในห้าธันวาคมนี้นะครับดังนั้นแล้วก็ขอให้พี่น้องนะครับอย่าลืมเช็คข้อมูลของท่านนะครับถ้ายังบ่ได้ก็อย่าลืมไปติดต่อทางธกสนะครับเพื่อที่ได้แก้ไขนะครับให้ทางธกสแก้ไขเพื่อที่เราจะบ่ได้พลาดสิทธิ์ สำหรับคลิปนี้ครับกับผมก็มีข้อมูลจากทางธกสนะครับที่เพิ่นให้ชาวนากู้เงินนะครับบ่เกิน สามแสน บาทฟรีดอกเบี้ยห้าเดือนเพื่อซอยชะลอนะครับขายข้าวเปลือก ทางธกสครับเปิดโครงการสินเชื่อชะลอขายข้าวเปลือกฟรีดอกเบี้ยสามเดือนและสินเชื่อรวบรวมเข้าโดยสถาบันเกษตรกรอัตราดอกเบี้ยร้อยละหนึ่งต่อปี เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรในการเก็บรักษาข้าวเปลือกและรักษาเสถียรภาพด้านราคาข้าวบ่ให้ตกต่ำในช่วงที่ผลผลิตออกสู่ตลาดเป็นจำนวนมาก เมื่อวันที่สองธันวาคมหกสิบสามที่ผ่านมาครับนายกษาปณ์เงินล่วงรองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสเปิดเผยว่า หลังจากมีมติครม.เห็นชอบนะครับให้มีธกสสนับสนุนค่าจ่ายเงินในโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวและโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเพื่อลดต้นทุนการผลิตให้กับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ กับกรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไปแล้วนั่น ล่าสุดครับพี่น้องครับรัฐบาลได้มอบหมายให้ธกส ดำเนินโครงการภายใต้มาตรการคู่ขนานเพื่อให้ความช่วยเหลือด้านเงินทุนจำนวนสองโครงการประกอบด้วยครับ หนึ่งครับโครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกหน้าปีนะครับปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ เพื่อให้เกษตรกรนะครับมีเงินทุนหมุนเวียนระหว่างการชะลอการขายข้าวบ่ต้องเร่งขายในช่วงที่ราคาตกต่ำ โดยมีเป้าหมายครับการจ่ายเงินสินเชื่อจำนวน หนึ่งจุดห้า ล้านตันข้าวเปลือกณความชื้นบ่เกินร้อยละสิบห้าสิ่งเจือปนบ่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งข้าวเปลือกชนิดสีนะครับได้ต้นข้าวต่ำกว่า ยี่สิบ กรัมบ่รับเข้าร่วมโครงการและข้าวหอมมะลินะครับจะมีเมล็ดข้าวแดงได้บ่เกินร้อยละ ศูนย์จุดห้า ก็คือบ่เกิน ยี่สิบสอง เม็ดในร้อยกรัม กำหนดวงเงินครับสินเชื่อต่อตันรวมเป็นเงิน หนึ่ง หมื่นห้าพันสองร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาท ดังนี้นะครับ หนึ่งนะครับกับเปลือกหอมมะลิในเขตนะครับยี่สิบสามจังหวัดตั้งแต่ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อตัน ข้าวหอมมะลินอกเขตยี่สิบสามจังหวัดนะครับตั้งแต่ แปดพันเก้าร้อย ถึง เก้าพันห้าร้อย บาทต่อตัน ข้าวเจ้าครับ ห้าพันสี่ร้อย บาทต่อตันข้าวหอมปทุมธานี เจ็ดพันสามร้อย บาทต่อตันข้าวเหนียวครับ แปดพันหกร้อย บาทต่อตัน โดยเกษตรกรครับกู้ได้ไร่ละบ่เกิน สามแสน บาทสหกรณ์การเกษตรแห่งละบ่เกินสามร้อยล้านบาทกลุ่มเกษตรกรแห่งละบ่เกินยี่สิบล้านบาทและวิสาหกิจชุมชนแห่งละบ่เกินห้าล้านบาทก็เริ่มตั้งแต่มื้อนี้นะครับถึงยี่สิบแปดกุมภาพันธ์หกสี่นะครับและภาคใต้ตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมหกสี่ กำหนดชำระคืนเงินกู้ภายในห้าเดือนครับนับถัดจากเดือนที่ได้รับกู้โดยบ่มีอัตราดอกเบี้ย โครงการที่สองครับโครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวและสร้างมูลค่าเพิ่มโดยสถาบันเกษตรกรปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ เพื่อช่วยให้สถาบันเกษตรกรเข้ามามีบทบาทในการซอยดูดซับปริมาณข้าวเปลือกในตลาดโดยรวบรวมและรับซื้อข้าวนะครับจากสมาชิกเกษตรกรทั่วไปนำมาเก็บรักษาตามเกณฑ์มาตรฐาน ทั้งนี้นะครับเพื่อรอการขายหรือนำมาแปรรูปเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มวงเงินรวม หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทอัตราดอกเบี้ยร้อยละหนึ่งต่อปี โดยสถาบันเกษตรกรครับจะได้รับวงเงินกู้ตามศักยภาพแผนธุรกิจและบ่เกินวงเงินที่นายทะเบียนกำหนด ระยะเวลาตั้งแต่มื้อนี้ถึงสามสิบกันยายนหกสี่กำหนดระยะเวลาชำระหนี้เงินกู้ครับตามรอบธุรกิจแต่บ่เกินสามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเกษตรกรหรือสถาบันเกษตรกรที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธกส.ทุกสาขาทั่วประเทศหรือโทร call center ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า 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 นะครับพี่น้องครับ นี่ก็เป็นข้อมูลข่าวสารจากทางธกสนะครับที่เพิ่นได้ปล่อยสองโครงการนะครับปล่อยสินเชื่อให้พี่น้องสถาบันเกษตรกรหรือเกษตรกรนะครับได้กู้เงินนะครับเพื่อมาหมุนเวียนในการทำธุรกิจพี่น้องท่านใดสนใจนะครับก็อย่าลืมติดต่อสอบถามธกสทุกสาขาทั่วประเทศนะครับ จังใดจังใดก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่านนะครับให้ได้รับโครงการดีๆจากทางรัฐบาลกันสุผู้สุคน ก็สำหรับพี่น้องได้เข้ามาเมืองคลิปนี้แล้วถ้าเห็นว่ามีประโยชน์แก่ท่านก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกับผมผู้ทำคลิปนี้นะครับเด้อเพื่อผมมีข้อมูลข่าวสารใหม่ๆกับผมก็จะฝากนำข้อมูลข่าวสารนั้นมาแจ้งและบอกกล่าวพี่น้องอีกคือเก่า พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้แล้วกับผมทิดเกียรติ พาม่วนก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ